สวัสดีครับวันนี้เราพามาชมคอนโด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำคอนโดเซียล่าศรีปทุม ติดกับมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับผม ติดกับ BTS รถไฟฟ้าสถานีบางบัว ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 60 ตารางเมตร เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครัน ที่นอนขนาดใหญ่ มีโต๊ะทานกับข้าวให้เก้าอี้ 4 ตัว ภายในห้องน้ำแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้นะครับ นี่นะครับโซนเปียก ห้องใหญ่มากๆ อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับผม เตียงขนาด 3.5 ฟุตนะครับผม มีตู้ให้ มีโต๊ะทำงานให้ จะเป็นวิวรถไฟฟ้านะครับผม แอร์จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กันว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห มันใหญ่มากๆเลยนะครับ มีโต๊ะทำงานให้วิวมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับผม วิวรถไฟฟ้า BTS บางบัว ตู้ขนาดใหญ่นะครับผม ที่นอน แล้วก็จะเป็นวิวรถไฟฟ้าบางบัว อีกแล้วครับผม นี่ครับผม เห็นวิวทั้ง2ห้องเลยนะครับผม ชั้น 25 นะครับผม มี2ห้องน้ำ ชอบมากครับโซนนี้ครับผม มันดูโล่งมากเลยครับผม ใช่ ทำกับข้าวได้ห้องนี้ราคาสงวนอยู่ที่ 28,000 บาทเท่านั้น สอบถามเข้ามาได้เลย